สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆวันอาทิตย์นะคะ รู้สึกว่ากล้องจะมัวมัวนะคะ เช็ดหน้ากล้อง เช็ดหน้ากล้องแป๊บหนึ่ง ลืมเช็ดหน้ากล้อง ค่ะ Beauty Number One นะคะ วันนี้มาดูสิคะว่าเรามีงานอะไรมาอวดนะคะ วันนี้มีงานวอลลุ่มสวยๆมาอวดเพื่อนๆนะคะ วันนี้ผลงาน วอลลุ่มปลายของเราเคสนี้ยืดโคนดัดปลายนะคะ เคสนี้พิเศษมาก เพราะว่าเราทำกันหลายขั้นตอนนะคะ เราทำหลายขั้นตอนเพราะว่า ในตอนแรกที่ลูกค้า มาดูสิคะสวัสดีค่ะน้องเอ็ม
สวัสดีค่ะ
ตอนแรกที่มาผมเป็นยังไงบ้างนะ
ผมแห้งเสียมากค่ะ
ปลายผมแห้งเสีย
ใช่ค่ะ
ล่าสุดแล้วทำผมนานแค่ไหนละคะ
3-4 ชั่วโมง
ไม่ตอนก่อนล่าสุดที่เรา
อ๋อหมายถึง ปีกว่าแล้วค่ะ
ทำสีเนาะแต่ผมไม่ได้ยืดเลย
ใช่ค่ะ
วันนี้น้องเอ็มก็ยืดโคนดัดปลายก็คือลองถามร้านอื่นแล้ว ร้านอื่นไม่รับทำให้ ร้านอื่นไม่กล้าเสี่ยงค่ะ ก็เลยมาที่ร้านเรา ก็คือสภาพผมน้องเอ็มนะคะ ปลายผมจะแห้งมาก ปลายผมจะแห้งมาก แล้วก็ สีจะเป็นสีท่อนนี้ สีผมสว่างลงมาท่อนหนึ่งนะคะ เคสนี้เราทำวอลลุ่มให้น้องเอ็มแล้วก็ ปรับสีให้เสมอกันด้วย แล้วก็เพิ่มเชื่อมแกนผมให้ผมแข็งแรงขึ้น พร้อมที่จะทำวอลลุ่มปลาย น้องเอ็มขอวอลลุ่มปลายนิดหน่อยที่ดูไม่แก่นะคะ อันนี้เราปรับสีผมให้เท่ากันทั้งโคนทั้งปลายนะคะ เพราะว่า ในตอนแรกปลายผมดูแห้งๆ ปลายผมคนละสีมันก็เลยดูแห้ง แล้วแบบเราทำวอลลุ่มเข้าไปแล้ว ก็จะยิ่งแห้ง ก็จะยิ่งแห้งมากค่ะ เราก็เลยวันนี้เป็นไงบ้างคะ ผลงานออกมาถูกใจไหม
ถูกใจค่ะ
นะ สีผมก็เสมอกันแล้ว
สวยค่ะ
แล้วก็ลอนก็ดูพอดีเนาะลอนดูไม่แก่เนาะ
พอดีค่ะ
มา แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้เราจบงานด้วยงานเป่านะคะ เราเป่าจบงานให้ลูกค้าดูผลงานว่าลูกค้าสามารถที่จะไปดูแลตัวเองได้ แบบนี้ง่ายๆที่บ้านไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องคอยหนีบผมทุกวันแล้วนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> หนีบ ผมแห้งจากการหนีบผมทุกวันค่ะ หนีบผมบ่อยๆก็เลยดูแห้งทีนี้ตรงนี้ตรงปลาย ตรงข้างหลัง น้องดูข้างหลัง สีผมที่พี่ปรับให้ โอเคเนาะ สีผมเสมอกันแล้วนะคะ ดูแบบดูสีดูผมสุขภาพดีดีนะคะ ดูผมสุขภาพดีมาก มีวอลลุ่ม
ดูหนา
ดูผมหนาขึ้นเลยเนาะ ดูผมหนาขึ้นแล้วก็ดูเป็นทรงแบบ วัยรุ่นวัยรุ่นเซอร์เซอร์หน่อยค่ะ ทีนี้ก็เลี้ยงผมได้ เลี้ยงผมยาวได้เลย ไอ้ลองสะบัดสะบัดผมสิคะ ค่ะ สวยมากเลย วอลลุ่มสวย จ้า สำหรับ เคสที่สวัสดีค่ะ คุณปาล์มสวัสดีค่ะเจ๊ชมอย สำหรับลูกค้าที่มีผมอ่อนแอ แล้วกลัวในการ ทำสีผมแล้วกลัวว่า จะยืดได้ไหมทำสีได้ไหม จะทำวอลลุ่มได้ไหม เข้า มาปรึกษาเราได้ค่ะ เพราะว่าขอที่ร้านเราจะมีตัวบำรุงเชื่อมแกนผม ตัวบำรุงเชื่อมแกนแล้วก็สามารถที่จะ บำรุงผมลูกค้าที่อ่อนแอ สำหรับชอบ ลูกค้าที่ชอบผมตรง ลูกค้าที่ชอบผมลอน สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาเราก่อนได้นะคะว่า เราจะทำได้ยังไงบ้าง ลองรวบผมมัดดูสิคะ ว้าว ผมเป็นลอนสวย ผมเป็นลอนสวยเลยค่ะ เอามัดผมก็ดูเก๋ๆนะคะ มัดผมดูเก๋มากค่ะ ปล่อยเลยจ้า ใส่หัวใส่หัว เนี่ยค่ะ เราไม่ต้องกังวลเลย เราจะไป ทะเล เราจะขี่มอเตอร์ไซค์ เราจะตื่นมาสวยเลยนะคะ แบบนี้ตื่นมาสวยเลย สบายค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าเราต้องมานั่งหนีบผมจัดแต่งทรงผมทุกวันนะคะ เพราะว่า หวัดดีจ้า Happy Time หวัดดีค่ะ วันดีๆ น้องหนึ่งของเรานะคะ เพิ่งจะทำสีผมไปแล้วตอนแรกว่าจะไลฟ์ทั้งสองท่านเลยนะ ทั้งทำสีผมทั้งวอลลุ่ม แต่คุณหนึ่งเขาจะรีบกลับไปธุระนะคะ เราก็เลยวันนี้เราก็เลยได้ไลฟ์แค่งานวอลลุ่มให้เพื่อนๆดูกัน จ้า เดี๋ยวเราส่งลูกค้ากลับบ้านก่อนนะคะ น้องเอ็มจะมีธุระไปกันต่อ เพื่อนๆที่จะเข้ามาใช้บริการก็ร้านเรารับเราชนะคนละครึ่งม33ก็สามารถที่จะสแกนได้นะคะ ขอเชิญเพื่อนๆเข้ามาปรึกษากันก่อนได้ว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง สวัสดีค่ะ วันนี้เราบ๊ายบา
ดีค่ะบ๊ายบาย
ย